สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้เพชรขออนุญาตมารีวิวนะครับ เครื่องตั้งเวลานะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตั้งแต่เลข1นะครับ เนี่ยวนไปเรื่อยนะครับ1นะครับ สังเกตนะครับ1แล้วก็2ไล่วนไปทางนี้นะครับ จนถึง 24 นะครับ ก็คือเขาจะตั้งวนได้ทั้งหมด 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วันนะครับ ระบบการตั้งเวลานั้นก็คือสังเกตไหมครับ มันจะมีตัวที่หักเหเข้าออกนะครับเนี่ยผมจะปรับให้ดูนะครับ อาจจะต้องใช้อะไรเล็กๆเคลียร์หน่อยนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับนี่เนี่ยอันนึงเนี่ยเท่ากับ 15 นาที อีกอันนึงก็อีก 15 ก็เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ เท่ากับ 4 อันเนี่ยเท่ากับ 1 ชั่วโมงนะครับ15คูณ4เท่ากับ 60 นาทีนะครับพูดง่ายๆว่า ถ้าเราเอาสลับแบบนี้สังเกตติ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น pressure นะครับ ตัวที่จะกำหนดว่าเนี่ยร่องเนี้ยนะครับ จะทำงานไหมหรือไม่ทำงานนะครับ ตัวที่ดันเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ที่หงายเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ปุ่มตัวเนี้ย ตัวนี้คือทำงานนะครับ เนี่ยร่องเนี้ยสังเกตง่ายถ้าร่องตรงเนี้ย ว่างๆนะครับ นี่คือทำงาน แต่ถ้าร่องทึบๆเนี่ยกดมาเงี้ย ตรงเนี้ยไม่มีร่องแล้วเห็นไหมครับ สังเกตตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ไม่มีร่องละเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ พยายามจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือยังไม่ทำงาน pressure คือตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นร่องแบบนี้คือทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนว่าจะตั้งให้ทำงานกี่โมงนะครับ แต่อันดับแรกเราต้องตั้งเวลาก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงกับ9โมงกับประมาณสัก2นาทีนะครับ เราต้องตั้งเวลาให้ตรงกับเวลาปัจจุบันก่อนนะครับ แค่นั้นเอง พอตั้งเวลาให้ตรงกับปัจจุบันนะครับ เราก็สามารถปรับไปที่ auto คือทำงานตามเวลา pressure เลยครับ พอถึงร่องเมื่อไหร่ก็เปิดเลยใช้งานนะครับ พอถึงร่องปิดเขาก็จะหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งเว้นทุก 15 นาทีก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ มันเป็นการวางแผนของเราเองนะครับ ถ้า off ก็คือปิดเลย ตัวนี้นะ off คือปิดเลย ไม่ทำงานทั้งสิ้น ตรงนี้จะตัดออกไปละ off เลยนะครับ ตัวนี้ auto อันนี้ auto จะทำงาน ตัวนี้ก็จะทำงาน แต่ว่า on นี่คือไม่ทำงานไม่สนใจเรื่องเวลา จะเปิดเหมือนเปิดค้างไปเลยครับ เหมือนเปิดสวิตช์เลยนะครับ ตัวนี้ auto คือ จะใช้กลไกของนาฬิกาแทนนะครับ เช่น ตอนนี้ผมเปิดคัทเอาท์ปุ๊บ เห็นไหมครับ ใบพัดก็จะตีน้ำเห็นไหมครับ อันนี้คือทำงานอยู่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ สังเกตจุดนี้นะครับ ตัวที่เป็น pressure ตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับร่องนี้จะเข้าไปอยู่เห็นไหมครับ ร่องจะโล่งเนี่ยตัวนี้คือทำงาน แต่พอเขาเดินมาถึงร่องทึบนะครับนาฬิกาจะหมุนมาทางนี้นะครับ จะหมุนขวาไปเรื่อยๆหมุนขวาไปเรื่อยเพราะฉะนั้น pressure จะอยู่กับที่ ตัวหน้าสัมผัสนะครับ เรียกว่าตัวสวิตช์เนี่ยจะอยู่กับที่ พอร่องตัวนี้มันปิดมันก็จะไม่ทำงาน แต่ตัวนี้เมื่อไหร่ที่ตัวนี้เปิดปุ๊บนี่คือการทำงานของเขาเพราะฉะนั้นเราสามารถวางแผนเรื่องการตั้งเวลาให้กับ การตีน้ำได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้แต่เรื่องตีน้ำนะครับ สามารถใช้ได้ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงสว่างนะครับ หรือจะเป็นตั้งเวลาเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าครบ เรียกว่าทั่วไปเลยนะครับ 220 โวลต์สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ timer ตัวนี้นะครับ ใช้ง่าย ๆนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ สั้น ๆ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ